ขั้นต่ำก็สิมี50,000ละไหม
รอขั้นต่ำนี่
พร้อมบินน่ะ
ต้องมีเงิน50,000บ่
เออ ถ้าเปล่าก็30,000นะ
โอ้ โอ้ย มีแต่เก็บเล็กผสมน้อย <laughs> แต่ละลำได้มานี่ก็ได้
เออ แล้วก็หาให้เล่นห้อมือสองนี่นะเฮานะ ไล่ถูกๆเลย
ลำใหม่ๆบ่ลำแต่ว่าพี่จับพี่โลก็จับลำใหม่แล้วนะ หรือเปล่า
ไม่แล้วไม่ยังบ่เคยจับเลย
ไม่
บ่เคยประกอบ
ลำเกือบ30,000นะซื้อมานะ แต่สมัครจะพร้อมบินเลยนะ
เออ
พร้อมบินเลย
แต่ละไม่ประกอบใหม่เลยยังบ่เคยเลยนะ
อ่า
Timer 1 minute.
ห่วยเล่นไปสองสามไฟนี่รู้สึกว่าพิ้วขึ้นเลยเนาะ คือว่าไม่ได้วอร์มนิ้วนะพี่นะ
อันจังว่าอัน โกบนี่นะที่มันเติมนี่นะเฮายังบ่อันนั้นน่ะเฮายังบ่เคยเอาไปให้อาจารย์มาเราเซตให้
อ่า มันเติม เออ
เฮ้ยอาจารย์มาเราเซตให้เราสิ ฮู้ว่ามันเติมเร็วเติมช้าไปเลยพอพลิกไปปุ๊บลักนี่
อืม
อยู่ วันนี้แหละคือ
เป็นกบ
พอจังหวะเติม
กล่อง
มันก็เลยขาดๆเกินๆนะฮะ ถ้าพิเวทนี่แบบนี้เขาเข้าจังซี่ เพราะว่าถ้าเขาชูดไปปุ๊บมันเติมเร็วปุ๊บมันสิบ่นวลเลยแบบนี้
อ่า ครับ แต่ว่าเวลา ต้องจังหวะนะหมุน
Timer 2 minutes.
ผมปัด เวลาหมุนปัดถนัดเร็วอะนะถ้าช้านี่ สิเข้าออกนี่ยากมันบ่ค่อยอยากลื่นได้มันนี่
ถ้านี่ นิ้วมันบ่ไปเนาะ
เออเวลาเล่นแต่ว่า
ต้องเข้าแบบ
เวลาเล่นคือถ้ามันซ่าๆเนียนๆเนี่ยผมว่า นี่แต่ว่าเออแล้วอันนี้รอบนี้แบบนี้นี่สิได้อยู่รอบเป็นผมนะไล่อยู่รอบนี้ หมุนหางนี่ แต่รอบซ่านี่แล้ว มือโปรก็เจ้าสิบินซ่าๆเนียนๆนะพี่นะ
เออ
บินซ่า ซ่าพอแสดงจากซ้ายขวาอีกนะ
Back to.
เพิ่มรอบเลยจังหน่อยเลย นี่เพิ่มรอบนี้ไปเลยมันสิแบบ
อ่าคือ มันจะเกินนะพี่นะกำลังมันจะเกินไป
อ่ะ
รอบแรงขึ้นกดนิดนึงมันก็จะสิปิวๆได้ป่ะนี่
Timer 3 minutes.
ต้องหยุดนะ
อ่า
เดี๋ยวลอง เราบ่อยากอยู่ได้รอบหลาย
แบงค์วัน